สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบาดำครับ
มาค่ะเสริมกับพาพี่น้องนะค่ะหิวข้าวหิวน้ำสิพามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ขาดว่าได้
นะน้ำปลา
<laughs> อยากหลายแล้วค่ะก็สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไม่ด่วนคือเก้าค่ะแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆน้ำกัน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ เอาเส้นมีขาวคือเก้าค่ะ เธอเอาอย่างเธอ
โอ้เส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก
มาต้มผัก
ผักก็ได้พี่น้องก๋วยเตี๋ยวนี่ขาดไม่ได้คือผักแล้วค่ะ พันร้านไหนบ่มีผักผักบ่มีแน่นอนจะซึมมานี่เลยเอาก็กินเอา
อืม
ผักรวม
อืมพริกเผา
พริกกี้พริกกีลำกันหน่อยหนึ่งกันอืมอืมได้ละผักเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวกันพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเขาค่ะแต่ละอายหวนหวนอยู่ไปจะเซฟแต่แซ่บ <laughs> อืมเมดเลยสิเมดเลยต้นไหนไม่ด่วนผ่อนหมอแล้วค่ะบึดเดี่ยวเนาะมือหนึ่งมือหนึ่งแล้วจะมือตีขาดการบ่ถือแต่ว่ากับมือทุกมือเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บๆนัวๆน้ำกันค่ะปึ๊บหอมนี่อืม
อ้วนอ้วนใส่พริกดองมันมา
ใส่พริกดองกันอันดับแรกมันจะเสริมน้ำบ่หลายแต่ว่าตอนพริกหลายน้ำตาลค่ะพริกอืมพริกเผาอีกค่ะแล้วซอสพริกซอสพริกสิหมดแล้วซอสพริกขวดไม่แล้วใส่ซอสพริกน้ำปลาหน่อยนึงค่ะน้ำซุปนัวนัวมือนี่คนหมอแห้งนัวดิอืมอืมเธอเอาลูกชิ้นใหญ่สามลูกมา <laughs> เอาเสริมไปอีกอืมอ่าเด็ดผักใส่จังหน่อยก็นะอืมโหระพาค่ะใส่ลงไปหน่อยนึงโหระพาเริ่มอึดเลย
เข้ากันไป เรียบร้อยแล้วปะเนี่ย
มาเด้อบัดนี้พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันค่ะคุณนะอืมขาดไม่ได้อยากหลายมาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องเสียบๆค่ะกินก๋วยเตี๋ยวคุณนะมังสินเน้นเส้นค่ะอื่นอย่างอื่นเส้นกับผักอืม
อืมนัวดีเนาะ
ใครมาสั่งมื้อนี้ไม่ได้กินหรอกพี่น้องมาละ
อากาศไม่ได้เนี่ย
หืม
อากาศได้เลย
อืม หมูทั่วค่ะ อืม อืม พริกอี อืม ได้หน่วยหนึ่งนะ
อืมหนาวมาก
ขายดีนี่เนาะ ขายอยู่บอกง่ายๆพี่น้อง อืม อืม มาเด้อค่ะ อืม
คนข้างหลังมาเนี่ย
แง่ แง่ดูอะไรจนแสบหูดังนะพี่น้อง อืม
ไม่ฟังแย่วันนี้
มังแง่
มีแต่สาร
เป็นไข่อีหลีก็ค่อยสิแง่แล้วพี่น้อง แสบหูดัง ย่านติดร้าน
คุณหมอแย่ลึกๆเลย
อืม ก็จะแง่เห็นไหมหูดังสั่นจนสุดอันนั้น <laughs> เมื่อวานนี่ก็แง่ อืม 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 งอใบกะเพรา ไปบนแห้งติดนะ ทหารมันก็บ่ค่อยเอาหลายเนาะซึ่งนั่นนะแม่นบ่
เนี่ยแก เพราะเดี๋ยวปีสมมติว่าสองพันบาทหรือไง
เพราะว่าคนสมัครหลาย อืม มาเด้อพี่น้อง แสนมันกันค่ะ
เอาไปไม่จับบ่
หืม
สุดเลยจับสุดนี้บ่
แล้วแล้ว ไม่รู้ดอกว่าเด็กน้อยรุ่นไหนบุ
รุ่นอด นี่นะนี่นะนะ
อืม อืมแบบผักกระล่ำก็ถ้วยกันหน่อยนะครับ เยอะ
ไม่คิด
อืม
เอาในถังน้ำแข็งก็ได้ดิ
เอานี่ก็ได้
บ่คันนั้นก็ล่ำพอนะ
รู้สึกว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้มาเด้อพี่น้องได้เป็นกระสอบ
ถังอันแดงถังนั้น
อืม
วันนี้ผู้ใดมาจะบอกว่าเบิดร้าน
มันห่อนว่ามันบ่ห่อน คนก็มากินดี
เบิ้งรถแน่ก็เลย เจอกันกับเบิ้งรถแน่
ลูกผู้ใดบ่แม่นลูกไอ้แหลมบ่
ลูกไอ้แล้วมันละนะ
เออว่าอยู่ ผู้งามนี่เหรอน้อง
งามแต่ว่ามันดำดำแดดที่ไม่ได้ดำอันนั้น
อืม
ตากแดดก็ได้
มาเบิ่งเวลาเป็นไง
บ้านเธอมีแตะพูงาม
ตัวนี้มึงจากทีมมาซื้ออย่างน้อย
เดี๋ยวเป็นมาแยก ใจเย็น น้องผู้ใดสิแยกเพิ่นถึงไม่แยกอะไรบาด
อืม
พักผ่อนพักผ่อน
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันค่ะ
เอาไปแยกของถุงวะ
อืม เอาผักอย่างเขาบ้าง กะเพราเนี่ย
เรื่องของเขาอ่ะ
อืม อืม
อย่ามาเอาไก่ให้น้ำซุปนี่เนาะ
อืม
ไก่
อย่างก่ะ
เอาไก่น้ำซุปนี่เนาะ
อืมแกงไก่ทั้งหมู แล้วเดี๋ยวกระดูกไก่ป่ะ
นี่หนังไก่หนังหอมหอม
กินอิ่มแล้วแล้วอยากนอน พาเราไปเช็คร่างกายหมอก็เราปกติเท่านั้นนะ
อันกี่อิ่มแล้วไม่อยากนอนนะคือข่อยน่ะผิดปกติ
ที่ก่อนกินอิ่มแล้วแล้วอยากนอนแบบ
ให้จังไรก็ไม่อยากนอน ผิดปกติ
มันแต่เมื่อคืนนี่ คือกินไม่เสียเคยนอนเว้นแต่ขายของอะไรนี่เขาไปนอนเลย
อืม
เคยนอนนะเสือ แล้วคนนี่นอนเว้นก็เป็น เอออยากนอนแต่ท่านไม่ได้นอนจบไม่ได้นอนนี่คือนะ ท่านได้นอนอยากนอนมาหอเวลามาเนี่ย
โลกดูโลกมันไม่เห็นเจ้าของเห็ดหนอน
ดีตัวได้จังซั่นเนี่ย
อืมดีที่ไม่ได้ตายแล้วเนาะ
เมื่อยอ่ะเสีย
ตีหนึ่งตีสองอะไรยังต่างแข็งอยู่พี่น้อง อืม เอซีกับมากินหลายอยู่เด้พี่น้อง เพื่อนนั่น อินบ็อกเขามาหาก็เสมอ
เที่ยงสวยครับ
อืม มันก็หน่อยหวานดีเนาะ
อืม อิ่มครับ อิ่มแล้วนอนแบบนี้
อืม
ฝ่าตกแล้วโอ้มาอีกแล้ว <coughs> มาอีกแล้วคนเนี่ย
ในมือสองมือก็ได้ไปทะเลอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เดียวไอ้สุดๆเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวหนักก็ไม่เหตุงานไปนะ
มามา
อืมหวานเนี่ยบอกว่า
ตัวหน่อยบ่ อืมพี่จีอะไรเลย สามมือว่ะ
ไม่ของเขา มูสิเนี่ยจำกันไม่ได้หรอก
ผู้ใด
อืม เรียนยากฟัง
นักเรียนอักษรนะบ่
มันสามเรื่องเนี่ยสอนมาหลาย <coughs> เรื่องเรียนนั่น บ่ายสองครูก็ไปส่ง
เพิ่นเป็นส่งหรือเพิ่นครับ
ครูพาไป
หรือว่าโรงเรียนมันมา โรงเรียนมาฝ่ายเนี่ยส่ง
อืม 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 เนื้ออยากบ้างหมดเนาะ แม่เหลือไปซุ้มือน่ะ
หืม
แม่มด
อะไร
<laughs>
นั่นแหละ
อืม
<laughs> โอ้สุดๆนี่มันเกือบสิบพุ่นมา
อย่างหน่อยเกิดมาค่ะ
สิบพุ่นนี่นี่
ฉันสวยอย่างไรผู้ชาย
มีทุกรุ่น
อืม
แต่ว่ามีทุกรุ่น
มีลูกรุ่นแล้วก็มีหลาย
หลายดี มาเธอมันเกือบสิบแล้วมันนี่ จะรุ่นมหกปหกเลย
เป็นยีนี่อย่างบุญนะค่ะ เป็นยีนี่อย่างบุญเนี่ย อืม เนาะ
เกี่ยงครับ
อืม อืม อิ่มเลยได้ปะเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนิดแหละเนาะค่ะพามากินข้าวเช้าข้าวสวยข้าวบ่ายข้าวเที่ยงเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าค้าฝนแล้วก็ออกไปใส่บ่ได้ก็เฮ็ดงานอยู่เล่นอยู่น้ำบ้านเนาะค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสี่ยมฮักพี่น้องเด้อค่ะ เอา
อ้อมใจแล้ว